สวัสดีค่ะ พบกับเย็บปักถักร้อยตามรอยแม่พบกันวันนี้มีวิธีการทำธุงลายใหม่มาแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านได้ลองทำดู พร้อมแล้วไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ มีด้ายไหมพรมทั้งหมด 6 สีนะคะ มีสีแดงเข้ม มีสีน้ำตาลเข้ม มีสีน้ำตาล มีสีส้ม มีสีส้มจี๊ดค่ะ แล้วก็มีสีเหลืองดอกคูณด้วยนะคะ ทำให้สว่างมากขึ้น มีไม้เสียบลูกชิ้น 4 ไม้ค่ะ มีดินสอ มีกรรไกร มีไม้บรรทัดเอาไว้วัดความยาวค่ะ ลูกปัดไม้สวยๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ ลูกปัดไม้สวยๆค่ะ ต่อไปก็จะมีกาวร้อนนะคะ สำหรับกาวร้อนนี้นะคะ ใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็สามารถทำธุงได้เช่นกันค่ะ แต่ถ้าใช้ก็จะสามารถทำให้ธุงชิ้นนั้นๆ ใช้งานได้ยาวนาน แข็งแรงคงทนมากขึ้นนั่นเองค่ะ เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวัดความยาวก่อนนะคะ วันนี้จะใช้ไม้ที่มีความยาว 9 นิ้วค่ะนะคะ ส่วนกึ่งกลางนั้นก็คือ 4 นิ้วครึ่งนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ ตัดปลายแหลมๆออก คือส่วนนี้เราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วนะคะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ตัดให้เท่าๆกันทั้ง 4 ไม้เลยนะคะ ตัดออกไปเลยค่ะ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็จะได้ไม้ทั้ง 4 ไม้เท่าๆกันแล้วนะคะ ก็จะแยกออก 3 ไม้ก่อนค่ะ เอาแยกออกไว้ก่อนนะคะ วางไม้ที่ 1 ให้เป็นเส้นตรงแบบนี้ค่ะ ใช้กาวร้อนติดนะคะ นำไม้ที่ 2 มาวางให้เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ ติดกาวร้อนค่ะ แล้วก็นำไม้ที่ 3 มาวางให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ติดกาวร้อนเหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือไม้สุดท้ายไม้ที่ 4 นำมาวางให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทั้งหมด 8 ช่องค่ะ ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 และที่ 8 ตามที่เราต้องการแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อกาวร้อนแห้งแล้วนะคะ ขยับไม้ออกไปก่อนค่ะ วางด้ายไหมพรมสีน้ำตาลเข้มเป็นสีแรกนะคะ แล้วก็ทำการรัดค่ะ รัดทุกช่องเลยนะคะ ช่องละ 1 รอบนะคะ ทุกช่องค่ะ รัดแบบนี้เพื่อให้ไม้ทั้ง 4 ไม้มีความแน่นนะคะ แล้วก็ช่องทั้ง 8 ช่องให้มีความกว้างเท่ากันค่ะ เมื่อรัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะทำเครื่องหมายเอาไว้นะคะว่าไม้เนี้ยค่ะ เป็นไม้จุดเริ่มต้นนะคะ ก็โดยการใช้ด้ายไหมพรมสีแดงหรือสีอะไรก็ได้ค่ะ ให้เด่นชัดที่สุดเลยนะคะ รัดแน่นๆเลยค่ะ ใช้กรรไกรตัดออกนะคะ เราจะทำเครื่องหมายเอาไว้จะได้ไม่ลืมค่ะ กันลืมจ้า โอเคค่ะ ต่อไปเราก็มาเริ่มพันกันเลยค่ะ โดยการพันที่ช่องก่อนนะคะ ช่องละ1รอบนะคะ เพื่อให้ไม้มีการยึดติดกันให้แน่นมากขึ้นนะคะ เมื่อพันครบทุกช่องแล้วก็เริ่มพันไม้ที่1 1รอบ ไม้ที่2 1รอบ ไม้ที่3 1รอบ ไม้ที่4 1รอบ ไม้ที่5 1รอบ ไม้ที่6 1รอบ ที่7 1รอบ แล้วก็ที่8 1รอบวนมาไม้ที่1เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ด้ายไหมพรมสามารถดึงให้แน่นได้นะคะ ส่วนปลายไหมก็ตัดทิ้งไปค่ะ ดึงให้แน่นแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ต่อไปก็ไปไม้ถัดไปเลยค่ะ วนไปแบบนี้เรื่อยๆ ไม้ละ1รอบค่ะ โอเคนะคะ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนทุกท่านทำเป็นแล้วนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็จะให้ทุกคนทุกท่าน พันแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ9รอบ เมื่อครบ9รอบแล้วชิ้นงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เริ่มมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้น เริ่มมีรูปมีร่างแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะไปพันปิดชิ้นงานที่ไม้เริ่มต้นคือไม้นี้ค่ะ โดยการพัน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 ที่ไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาด้ายไหมพรมสีแดงที่ทำเป็นเครื่องหมายไว้เนี่ยนะคะ ให้เอาออกก่อนนะคะ แล้วก็ทำเป็นห่วงเอาเข้าไปที่ไม้ดึงให้แน่น ใช้กรรไกรตัดเพื่อที่จะเปลี่ยนสีของไหมนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนสีของไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลูกปัดไม้นะคะ ประดับตกแต่งเข้าไปให้สวยงามก่อนค่ะ โดยการนะคะ เอาลูกปัดนะคะ สอดเข้าไปที่ไม้แบบนี้ค่ะ ทำได้อยู่ใช่ไหมคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ หรือว่าท่านใดนะคะจะเอาลูกปัดสอดเข้าไปทีละลูก แล้วพันด้ายไหมพรมไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ค่ะ แต่เพื่อความสะดวกของมือใหม่นะคะ อาจจะไม่เข้าใจก็เลยทำแบบนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ลูกปัดไม้ของเราก็ครบทั้งหมด 8 ลูกแล้วนะคะ ก็เอาด้ายไหมพรมสีน้ำตาลพันพันพันที่ไม้แล้วทำเป็นห่วงเอาเข้าไปที่ไม้ดึงให้แน่นนะคะ เมื่อแน่นแล้วให้วางชิ้นงานลักษณะเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ กันลืมค่ะ ต่อไปนะคะก็จะใช้ด้ายไหมพรมสีน้ำตาลนะคะ พันที่ไม้เริ่มต้น พันไม้ละ1รอบ พันแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ลูกปัดไม่ลื่นไหลออกไปไหนแล้วนะคะ แน่นแล้วค่ะ พันได้แค่1รอบ ลูกปัดก็แน่นแล้วนะคะ ต่อไปก็ใช้ด้ายไหมพรมสีน้ำตาล พันไม้ละ1รอบ พันแบบนี้ไป เรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนทุกท่านทำไปแล้วนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ก็จะให้ทุกคนทุกท่านพันแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ 9 รอบค่ะ เมื่อครบ 9 รอบแล้วชิ้นงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็ทำการปิดชิ้นงานที่ไม้เริ่มต้นนะคะ โดยการ พัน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 ที่ไม้ แล้วก็ทำเป็นห่วงนะคะ เอาเข้าไปที่ไม้ แล้วก็ดึงให้แน่นค่ะ เมื่อดึงแน่นแล้วนะคะ ก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนสีของไหมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะใช้ด้ายไหมพรมสีเหลืองดอกคูณเพิ่มความสว่างไสวในการพันค่ะ เริ่มพันที่ไม้ไหนก่อนก็ได้นะคะ เอาเป็นไม้นี้ก่อนแล้วกันค่ะ พัน1รอบค่ะ แล้วก็พันไม้ถัดไป1รอบ ไม้ถัดไปก็1รอบ ไม้ถัดไปก็1รอบเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อพันมาถึงตรงนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนทุกท่านนะคะทำเป็นแล้วนะคะสำหรับปลายไหมนะคะ เมื่อแน่นแล้วต้องตัดทิ้งไปเลยค่ะ ต่อไปจะไม่ได้ตัดให้ดูนะคะ ถ้าเห็นว่าปลายไหมเส้นไหนนะคะ แน่นแล้วตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ พันแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็ให้ทุกคนทุกท่านพันด้ายไหมพรมสีเหลืองนะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ9รอบค่ะ เมื่อครบ9รอบแล้วชิ้นงานก็จะออกมาสวยสว่างแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็ทำการปิดชิ้นงานด้ายไหมพรมสีเหลืองเลยนะคะ พัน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 ที่ไม้ทำเป็นห่วง เอาเข้าไปที่ไม้ใช้กรรไกรตัด เพื่อที่จะเปลี่ยนสีของไหมนะคะ แต่ก่อนจะเปลี่ยนสีของไหม ก็ต้องใส่ลูกปัดไม้สวยๆเข้าไปก่อนนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ จะใส่เข้าไปทีละ1ไม้นะคะ แล้วก็จะพันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาลูกปัดสอดเข้าไปที่ไม้แล้วก็ใช้ด้ายไหมพรมสีส้มพัน1รอบค่ะ ดูไปพร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาลูกปัดสอดเข้าไปที่ไม้ ใช้ด้ายไหมพรมพัน1รอบนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนลูกปัดครบทั้งหมด8ลูกนะคะ ชิ้นงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะคะ ก็ทำการพันนะคะ ทับปลายไหมไปเลยค่ะ พันแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม้ละ1รอบนะคะ พันไปจนครบ9รอบค่ะ เมื่อครบ9รอบแล้ว ชิ้นงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ทำการปิดชิ้นงานด้ายไหมพรมสีส้มเลยนะคะ การปิดชิ้นงานก็เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ พัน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 ที่ไม้ทำเป็นห่วง เอาเข้าไปที่ไม้ดึงให้แน่น ใช้กรรไกรตัดเพื่อที่จะเปลี่ยนสีของไหมนั่นเองค่ะ ธุงกับผ้าปูเป็นสีเดียวกัน เปลี่ยนผ้าปูออกไปเด่นชัดมากขึ้นนะคะ ต่อไปจะใช้ด้ายไหมพรมสีส้มจี๊ดเลยค่ะ เพิ่มความโดดเด่น เพิ่มความเปล่งประกายให้กับธุงค่ะ จะทำให้สวยงามโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ด้วยสีส้มเข้มๆจี๊ดๆแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ให้ทุกคนทุกท่านพันสีส้มจี๊ดไป 11 รอบเลยค่ะ เมื่อครบ 11 รอบแล้วชิ้นงานก็จะออกมาโดดเด่นเปล่งประกายแบบนี้เลยค่ะ ว้าวเลยไหมคะ เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ ทำการปิดชิ้นงานด้ายไหมพรมสีส้มจี๊ดโดยการพัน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 ทำเป็นห่วงเอาเข้าไปที่ไม้ดึงให้แน่นใช้กรรไกรตัดเพื่อที่จะเปลี่ยนสีของไหม รอบนี้จะตกแต่งด้วยลูกปัดและด้ายที่มีความเข้มจี๊ดจ๊าดมากกว่าสีส้มจี๊ดนั่นคือสีแดงเลยค่ะ สีแดงสดๆแบบนี้เลยทำให้สว่างโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมเลยค่ะ นำลูกปัดไม้สอดเข้าไปที่ไม้ค่ะ แล้วก็นำด้ายไหมพรมมาพันหนึ่งรอบนะคะ ลูกปัดไม้สอดเข้าไปที่ไม้ ใช้ด้ายไหมพรมพันหนึ่งรอบค่ะ ลูกปัดไม้สอดเข้าไปที่ไม้ ด้ายไหมพรมพันหนึ่งรอบทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ9ไม้และ9รอบก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ค่ะ ว้าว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 เลยค่ะ สีแดงสดใสมากเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการพันปิดชิ้นงานด้ายไหมพรมสีแดงเลยค่ะ พัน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 ที่ไม้ทำเป็นห่วงแล้วก็เอาเข้าไปที่ไม้ ใช้กรรไกรตัดเพื่อที่จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะใช้ลูกปัดลูกใหญ่สีน้ำตาลเข้ม สดใสสวยงามเพิ่มมากขึ้น พร้อมด้ายไหมพรมสีแดงเลยค่ะ นำลูกปัดไม้สีน้ำตาลลูกใหญ่นี้นะคะ สอดเข้าไปที่ไม้ ใช้ด้ายไหมพรมสีแดงพันสองรอบค่ะ เพื่อไม่ให้หลุดนะคะ ต่อไปนะคะก็ใช้ด้ายไหมพรมสอดเข้าไปตรงช่องนี้นะคะ ดึงให้แน่นนิดนึงค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปอีก1รอบนะคะ แล้วก็นำปลายด้ายไหมพรมสอดเข้ามาในช่องนี้ค่ะ ดึงให้แน่น แล้วก็ให้ด้ายไหมพรมรัดอยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ ต่อไปใช้ลูกปัดสีน้ำตาลลูกใหญ่นะคะ แล้วใช้ด้ายไหมพรมพันสองรอบแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะนำปลายไหมสอดลงไปตรงนี้ค่ะ สอดสองรอบนะคะ แล้วก็นำมาสอดเข้าด้านข้างตรงนี้ค่ะ ให้อยู่กลึงกลางนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ดึงให้แน่นเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็จะให้ทุกคนทุกท่านทำแบบนี้ไป เรื่อยๆเรื่อยๆจนครบทั้งหมด8ไม้และ8ช่องเลข8เลขมงคลเลขดีเลขงามมากค่ะตอนนี้ก็เหลือไม้สุดท้ายแล้วนะคะก่อนที่จะไปตกแต่งไม้สุดท้ายนะคะเดี๋ยวเรามาตัดด้ายไหมพรมตรงนี้ก่อนนะคะตัดให้ขาดเลยชึบโอเคค่ะเมื่อตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปค่ะก็ใช้ด้ายไหมพรมนะคะพัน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 ทำเป็นห่วงรัดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะหลุดลุ่ยออกมาเดี๋ยวไม่สวยค่ะโอเคค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ใส่ลูกปัดเข้าไปนะคะแล้วก็ดึงปมของไหมพรมตรงนี้ออกมานะคะแล้วก็ทำการสอดปลายไหมเข้าไปในช่องนี้นะคะ2รอบเหมือนกันค่ะสอดเข้าไปให้อยู่กึ่งกลางของช่องนะคะสอดเข้ามาด้านนี้ค่ะแล้วก็ขยับตกแต่งให้สวยงามอยู่กึ่งกลางไปพันทับปลายไหมไว้นะคะ2รอบค่ะแล้วก็นำปลายไหมมาพันช่องนี้เป็นช่องสุดท้ายแล้วนะคะพันเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะสำหรับธุงมงคลชิ้นนี้ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะก่อนอื่นทางช่องก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านค่ะที่ติดตามชมให้กำลังใจด้วยดีตลอดมานะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ทักทายค่ะสำหรับด้ายไหมพรมสีแดงนี้ตัดยาวนิดนึงนะคะเพราะว่าจะเอาไว้สำหรับแขวนนั่นเองค่ะโอเคนะคะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการติดกาวร้อนนะคะเพื่อให้ชิ้นงานชิ้นนี้ใช้งานได้คงทนยาวนานแข็งแรงมากขึ้นนะคะโดยการติดกาวร้อนนะคะอันนี้ก็จะทำเป็นห่วงเอาไว้สำหรับแขวนนะคะต่อไปก็จะใช้กาวร้อนติดทุกไม้เลยนะคะติดตรงนี้ค่ะติดทุกไม้เลยนะคะทั้งหมด8ไม้ค่ะเมื่อติดกาวร้อนครบแล้วนะคะก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วค่ะสำหรับธุงมนตราชิ้นนี้ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะกับวิธีการทำธุงที่นำมาแบ่งปันในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่สนใจทำทุงทุกคนทุกท่านนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเย็บปักถักร้อยตามรอยแม่ด้วยนะคะรักทุกคนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย